สวัสดีครับพี่ๆครับเดี๋ยวผมจะรีวิว ไอ้เจ้ากรองเปียกกับกรองแห้งให้เบิ่งนะครับแต่ใส่ไปนะครับเนาะ เปิด นะครับ เดี๋ยวผมจะให้เบิ่งกรองแห้งของรถนะครับ นี่ครับเบิ่งสดๆไปพร้อมกันเลยครับ แถวนี้ก็บ่มีนะครับปกติมันสิเต็มเลยนะครับนี่ ครับผม แค่เคาะเบิ่งก็ฮู้แล้วครับเคาะเทื่อเดียวนะครับ เนี่ยครับบ่มีเลยครับ เนี่ยครับเคาะบ่มีออกเลยครับ ครับปกตินะครับเคาะทีเดียวนี่ แบบฝุ่นเต็มเลยนะครับ อันนี้มันก็บ่มีอิหยังสกปรกแล้วผมก็สิใส่เข้าคืนคือเก่าครับ แต่ตัวนี้นะครับ ฝุ่นมันก็สิมาอยู่ในนี้แทนนะครับ กับตรงนี้ครับผมที่เป็นกรองแก้วเห็นไหมครับจากใสมันก็จะเป็นขุ่นแล้วเพราะฝุ่นมันเกาะนะครับ ฝุ่นมันติดเต็มเลยนะครับ แล้วก็มันจะมาอยู่ตรงน้ำมันนี่นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู คลายไม่ต้องให้น็อตตกนะครับ แล้วก็เปิด นี่ครับดูสภาพรถนะครับ พอเราคลายเสร็จแล้วเราก็ มันจะดูดนะครับนี่ครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เศษฝุ่นเศษดินนะครับมันจะมาอยู่ที่นี่แทนนะครับ ก่อนที่มันจะ เข้าไปกรอง อากาศของรถนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูชัดๆนะครับ ข้างล่างมันจะมีน้ำมันนะครับจริงๆก็ใส่ไว้ในถ้วยนี้พอว่ารถทำงานปุ๊บน้ำมันมันก็ตกไปข้างล่างนะครับเอาแค่มันเปียกก็พอนะครับพอเวลารถทำงานอีกน้ำมันมันก็จะกระเฉาะเข้ามานะครับจะดักฝุ่นไว้นะครับ นี่ครับเห็นไหมครับเศษแมลงเศษฝุ่นนะครับ นี่ขนาดมันเข้าข้างบนนะครับเข้าอากาศเข้าจากข้างบนนะครับ ครับก็จะ ครับส่วนของกรองครับ เบิ่งครับนี่เดินมาแบบนี้นะครับอากาศมันเข้าจากตรงนี้นะครับ เข้าจากข้างล่าง มันก็จะมีไอ้เจ้ากรองเหล็กอีกทีหนึ่งนะครับเห็นไหมครับนะกรองเหล็กนะครับ ก่อนที่อากาศจะเข้านี้นะครับจะเข้านี้แล้วก็ไล่มานี่ครับ ไล่มานี่ปืดปืดแล้วก็มาโค้งเข้ากรองครับกรองตัวนี้มันจะ กรองของรถปกติมันจะหันขึ้นข้างบนนะครับแล้วก็มาจะเอามา ท่อมันจะอยู่ตรงนี้นะครับท่อจะอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับ เราก็ปลดเข็มขัดนี้ออกนะครับปลดเข็มขัดนี้ออก ปลดเข็มขัดนี้ออกครับแล้วก็บิดกรองให้ไปฝั่งนู้นนะครับแล้วก็เดินท่อมาเห็นไหมครับ เดินมืดเลี้ยวโค้งมา ออกข้างนอกครับก็ประมาณนี้ครับนี่คือประโยชน์ของกรองเปียกนะครับผม ส่วนวิธีจัดการกับเจ้าเศษฝุ่นเศษผงอะไรพวกนี้นะครับก็ไม่ยากนะครับก็เอากระดาษ เช็ด ออก นะครับมันก็จะมีแต่ดินครับ ก็ประมาณนี้ครับ เอียงเอาน้ำมันขึ้นมาไว้อีกที เอียงเอาน้ำมันขึ้นมาดักไว้อีกครับ อันนี้เป็นน้ำมันเกียร์นะครับน้ำมัน ไฮดรอลิกนั่นแหละครับ ที่ติดมาจากโรงงานเนี่ยผมถ่ายออกแล้วผมก็เอา มาใส่นะครับนี่ครับเวลาฝุ่นมันตกลงมามันก็จะมาอยู่ตรงนี้ครับผม ทำความสะอาดง่ายๆครับกับกรองเปียกครับผม